เผยผลทดสอบ GPU ของ Galaxy เอ ยี่สิบสี่ Ultra แรงกว่า เอ ยี่สิบสาม Ultra ถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับผลทดสอบของ Galaxy เอ ยี่สิบสี่ Ultra กับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม for Galaxy ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เห็นคะแนน CPU จาก Geekbench หก ไปแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีผลทดสอบด้าน GPU ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยแรงกว่ารุ่นก่อนมากเลยครับ โดยผลทดสอบด้วย GPU หรือคะแนน Vulkan จาก Geekbench หก ยืนยันว่าชิปเซ็ตตัวใหม่ของ Galaxy เอ ยี่สิบสี่ Ultra นั้นสูงขึ้นมาก ได้คะแนนไปที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนน ซึ่งถ้าเทียบกับคะแนนของ เอ ยี่สิบสาม Ultra เดิมที่ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบเก้า คะแนน ถือว่าคะแนนสูงขึ้นถึง เจ็ดสิบสี่จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ซึ่งถ้าอ้างอิงคะแนนที่เผยออกมา ณ ตอนนี้ประสิทธิภาพของ Galaxy เอ ยี่สิบสี่ Ultra ที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม for Galaxy นั้น มีการอัปเกรดขึ้นอย่างมาก ทั้งด้าน CPU และ GPU จึงน่าจะเป็นเหตุผลในการอัปเกรดที่ดีทีเดียวครับ สำหรับสเปคของชิป Snapdragon แปด Gen สาม for Galaxy ก็คาดว่าจะมีตามนี้ครับ Core Cortex เอ็กซ์ สี่ ความเร็ว สามจุดสามศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ เป็นคอหลัก สาม Core Cortex เอ เจ็ดสองศูนย์ ความเร็ว สามจุดหนึ่งห้า กิกะเฮิรตซ์ เป็นคอประสิทธิภาพสูง Core Cortex เอ เจ็ดสองศูนย์ ความเร็ว สองจุดเก้าหก กิกะเฮิรตซ์ เป็นคอประสิทธิภาพสูง และ สอง Core Cortex เอ ห้าสองศูนย์ ความเร็ว สองจุดสองเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ เป็นคอประหยัดพลังงานครับ